สวัสดีค่ะ ทุกคู่ทุกคน FC ที่น่ารักทุกท่านลูกหลานทั่วประเทศเนาะคลิปนี้อยากสิออกมาขอบคุณหลานน้อยมานานะคะ แล้วก็ลูกสะใภ้เนาะ ก่อนกลับมุกดาหาร ก็ได้ เอาตัง ไว้ให้ปู่ จำนวน 3,000 บาท ไว้ให้ซื้อกับข้าวกับน้ำเป็นกระต้มขนมกินว่าซั่น ขอขอบคุณมากๆเด้อลูกเด้อลูกสะใภ้นะคะ เพิ่นก็เอาเงินไว้ให้ปู่ให้ย่าไว้ซื้อกับข้าวกินเด้อย่าเด้อซื้อข้าวซื้อน้ำกินนั่นแหละ ก็เดินทางขอให้ปลอดภัยเด้อ หลานน้อยมานาป่านนี้ก็ถึงบ้านเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเด้อลูกเด้อขอบคุณจากใจนะคะ มีเมตตากรุณากับปู่นะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ขอให้ แคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่าง รุ่งเรือง หลานน้อยมานา ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้สุขภาพแข็งแรง เป็นหลานที่น่ารักของปู่ พอหลาน <laughs> คอยตามปู่คิดฮอดหลานว่าซั่นนะ ขอบคุณมากเด้อมานาน้อย ขอให้อยู่กับปู่ไปนานๆสุขภาพแข็งแรงนะลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกป้อง หลานน้อยมานาด้วย พาคุ้มครอง แคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แล้วก็ลูกหลานทุกคู่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจ ให้ปู่ด้วยนะคะ ปู่แรมย่าบุญตา EP 2เด้อทุกคน สร้างอันคลิปนี้อันช่องนี้ ทำให้ปู่นะคะ เพราะว่า ช่องเก่ามันได้อันนั้นไปแล้วเนาะ เพิ่นก็คิดฮอด ก็เลยสร้างให้ปู่ เป็นที่ระลึกให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้แยงโอ้ปู่มาแล้วนั่นแหละ เปิดให้เพื่อเพิ่นเนาะ ก็ฝากด้วยเด้อทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ปู่ด้วยนะคะ ปู่เลม แล้วก็สิมีย่าตา EP 2นะคะ ขอบคุณมากๆเด้อทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจ แล้วก็ไปชม ปู่ลิ้นกับหลานต่อลูกหลาน อย่างมีความสุข ลิ้นกันอยู่ในมุ้งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ขอบคุณมากๆทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่านขอบคุณมากจ้า สวัสดีทุกคน
ฮะ
หลานจะกลับปู่เพิ่นเลยว่าถ่ายคลิปเอาหลานน้อยว่าซั่นเอาหลานมาลิ้น
มาใส่แขนให้ปูเร็ว
ลิ้น
ใส่แขนให้ปู
<laughs> ยุงค่ะทุกคนยุง
ใส่ใส่
ก็เลยกางมุ้ง
ใส่
ดู
เอาใส่เสียบเข้าไป
เนี่ย
ฮัดไว้
<laughs>
ข้างในบัดใส่ข้างในบัด เอ้า ใส่นะ ใส่แขนนี่นะได้ ใส่แขนให้ปูเลย ใส่ตีนเจ้าของเดี๋ยวบัด ก็ คุยใส่แขนกู ไว้ใส่ เอาไปใส่เนาะไปใส่ขา
ไว้ซะ ดูเอาไปคัดใส่เลย
อันนี้ขา
คัดใส่อะไร
ใส่ขาเจ้าของใส่บัด
เอาสิ คัดใส่ขา
เอาใส่แขนให้ปูเลย นี่นะเห็นไหม
ลิ้นแล้วลิ้นแล้ว
เอาคนมันกันนี่
เปิดพัดลมได้
ดับเปิดขึ้นเปิดขึ้น เปิดไหม
เปิดเป็นเปล่า
เร็ว
เปิดไหม เปิดพัดลมเลย
เปิดไหมเปิดไหมมันฮ้อน
เปิดพัดลมเลย
เอาเปิดเดียว อึ๊บ อันนี้เปิดเลย เอาเนี่ย เอานั่นนะนะ กินเราก็เรียกว่าอะไรนอนเป็นอย่างนี้
เอาลงเพลง ว้ายลงเพลงพลังด้วย
ลองหากบหาเขียดนะ
<laughs> ลง
ลองหากบหาเขียด
ไปการกบเหรอ
นะ
นางจะไปการกบเหรอ
เนี่ยจะมาหากบหาเขียด นะ ลองหากบหาเขียดมันจะติดแสงตาเจ้าของมานี่มันเห็นบ่โยม
ดู นางจะการกบแล้ว การกบเหรอ
กดไง กดไงนะ กดไง
เอาบีบตาบีบดังปูเอาบีบดังปูเอาพี่ก็ไป <laughs>
<laughs>